สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อกินพิซซ่าน้ำยายต่อมจ้า มื้อนี้ลูกสาวเลี้ยง สวัสดีสุภูสุคนสุหมองสุบอนเนาะค่ะเนาะพี่น้องมากินพิซซ่าน้ำยายต่อมเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ลูกสาวเลี้ยงกินพร้อมหน้าพร้อมตาลูกๆหลานๆเป็น
ให้แม่ทายปะ เย้
ทายทายอยู่นี่เด้ กินสู้ พี่น้องเนี่ย เพิ่นเบิ่งหวัดดี <laughs>
อืม
ฮ้อนวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ มามาค่ะมากินน้ำลูกน้ำหลานลูกๆหลานๆพี่น้อง
เออครับ
ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้าเนาะ เป็นยัง เป็นไหนบ่โอเคเตี่ย หน้าตาก็เป็นแต่โอเคอยู่มาเด้อจ้ามาเด้อค่ะ แซ่บๆน้ำกัน
แม่
แม่คืออิ่มไปแท้
ใจเผาแล้ว
กินข้าวแล้วสิกิน
ไม่เชื่อดอก แม่ต้องกินก่อนแม่
หายาย
อืมได้ก็สุภาพไปเลย